วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจน สิบ ลิตร ยี่ห้อ Oxytek รุ่น OX-10A ครับผม โดยเครื่องผลิตออกซิเจนรุ่นนี้นะครับ สามารถผลิตออกซิเจนได้สูงสุดถึง สิบ ลิตรต่อนาที ที่ระดับความเข้มข้น เก้าสิบสามบวกลบสามเปอร์เซ็นต์ ระดับเสียงการทำงานก็ไม่เกิน ห้าสิบห้า เดซิเบลครับ ในส่วนของหน้าจอแสดงผลนะครับ ปุ่มแรกคือปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องครับ ถัดมาจะเป็นปุ่มบวกลบ ใช้สำหรับการตั้งเวลาปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งเวลาได้สูงสุด แปด ชั่วโมง ถัดมาจะเป็นปุ่มนี้ครับผม คือปุ่ม Standby เอาไว้ใช้สำหรับการหยุดการใช้งานตัวเครื่องชั่วคราวครับ ถัดมาจะเป็นตัวนี้คือฟิวส์กันไฟกระชากหรือว่าไฟตกครับ ถัดมาจะเป็นช่องออกซิเจน outlet หรือว่าช่องที่ออกซิเจนออกมานะครับ ถัดมาจะเป็น flow meter หรือตัวปรับอัตราการไหลของออกซิเจน สำหรับอุปกรณ์ประกอบการใช้งานนะครับ ชิ้นแรกจะเป็นกระปุกน้ำให้ความชื้นครับ ชิ้นที่สองจะเป็นสายซิลิโคนครับ ชิ้นที่สามจะเป็นน้ำกลั่นทางการแพทย์หรือว่าน้ำ sterile water ครับ ชิ้นสุดท้ายจะเป็นสายออกซิเจน cannula ครับผม สำหรับขั้นตอนการใช้งานนะครับ อันดับแรกให้เราเติมน้ำกลั่นลงไปในกระปุกน้ำให้ความชื้นนะครับ โดยเติมระดับน้ำให้อยู่ในระหว่างเส้น maximum กับเส้น minimum แล้วปิดฝาให้สนิทครับ จากนั้นให้นำกระปุกน้ำให้ความชื้นนะครับ วางที่ที่พักกระปุก แล้วใช้สายยางซิลิโคนต่อจากช่องออกซิเจน outlet ของเครื่องผลิตออกซิเจน ปลายสายอีกฝั่งหนึ่งให้ต่อบนหัวกระปุกท่อนี้นะครับ ปลายท่ออีกฝั่งหนึ่งของกระปุกนะครับ ให้ต่อสายออกซิเจน cannula ส่วนปลายสายออกซิเจน cannula อีกฝั่งหนึ่งให้สวมเข้ากับผู้ใช้งานครับ สำหรับผู้ที่ต้องการใช้หน้ากากออกซิเจน mask with bag นะครับ ให้นำสายออกซิเจน tube ต่อเข้ากับกระปุกน้ำให้ความชื้นแบบเดียวกับสาย cannula ลักษณะนี้นะครับ โดยข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับ หน้ากากออกซิเจน mask with bag จะเหมาะกับการให้ออกซิเจนระดับตั้งแต่ หก ลิตรขึ้นไปนะครับ เปิดเครื่องผลิตออกซิเจน ปรับอัตราการไหลตามที่แพทย์แนะนำ โดยให้สังเกตที่ระดับของลูกลอย เครื่องรุ่นนี้สามารถเปิดได้สูงสุดที่ สิบ ลิตรต่อนาที ไฟแสดงสถานะการแจ้งเตือนนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สี สีเขียวนะครับ แสดงถึงการทำงานเครื่องปกติ ส่วนถ้าเป็นสีส้มหรือว่าสีแดง แสดงว่าเครื่องทำงานปกตินะครับ ตัวนี้แนะนำให้ติดต่อช่างหรือว่าติดต่อสวิตได้เลยครับ การดูแลรักษาตัวเครื่องนะครับ สำหรับเครื่องรุ่นนี้จะมีไส้กรองทั้งหมด สอง ชนิดครับ ไส้กรองชิ้นแรกนะครับ คือไส้กรองหยาบ ตัวนี้สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับ ควรนำมาล้างทำความสะอาดทุก หนึ่ง สัปดาห์ หลังจากล้างทำความสะอาดแล้วควรผึ่งลมให้แห้ง ไม่แนะนำให้ไปตากแดด เพราะจะทำให้ตัวไส้กรองเสื่อมสภาพเร็วครับ ไส้กรองอีกตัวหนึ่งจะเป็นไส้กรอง Hepa filter ตัวนี้ครับ ตัวนี้แนะนำว่าควรเปลี่ยนทุก หก เดือน หรือวิธีสังเกตให้ดูที่ไส้กรองด้านใน เมื่อเปลี่ยนเป็นสีเทาแล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนได้เลยครับ